จากคุณวัชระพงศ์นครราชสีมาขอบคุณค่ะที่ไว้วางใจส่งเหรียญมาขายป้านาถนะคะ คุณวัชระพงศ์ โคกสูง โคกสูงนี่อยู่ตรงไหนฮะ โคกสูงนครราชสีมา นะคะมี เหรียญสิบ เหรียญสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่ง หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้มีสามหนึ่งหนึ่งเหรียญค่ะคุณ เจ็ดแปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสอง มีสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งสิบสองเหรียญนะคะเหรียญที่ป้านาถรับซื้อคือสองห้าสี่หนึ่งอ่ะโอเค เขาเขาพิมพ์มาในข้อความ นะคะว่าพบบอกป้านาถบอกว่าถ้าเหรียญผ่านใช้ป้านาถรับซื้อห้าร้อยใช่ไหมคะ เหรียญเหรียญสิบบาทปีสามหนึ่งถ้าผ่านใช้รับซื้อห้าร้อยไม่ผ่านใช้รับซื้อหนึ่งพัน เหรียญนี้เขาบอกว่าเขาขอได้ไหมอ๋อแต่เป็นเหรียญก็ก็คือมีตำหนิอะค่ะนะคะหน้าเขาด่าง อ่ะโอเคก็เดี๋ยวให้แล้วกันเนาะขอมาเราให้ไป อ่าสิบบาทปี สองห้าอ่ะห้าบาท ห้าบาทปีสองห้าสี่หกรับซื้อเหรียญละสามร้อยบาท เหรียญบาทเหรียญสิบบาทครุฑรับซื้อเหรียญละ แปดสิบบาท สี่หนึ่งนี่สวยหมดเลยให้ให้ให้แปดสิบค่ะ นะคะไม่บิน ให้แปดสิบสี่หนึ่งมีกี่เหรียญหนึ่ง สอง สามสี่ห้า หกเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดเหรียญค่ะ สิบเอ็ดเหรียญนะคะสี่หนึ่งสิบเอ็ดเหรียญเหรียญละแปดสิบบาท อันนี้ไปด้วยแปดสิบก็เป็นสิบสองเหรียญสิบสองคูณแปดสิบเป็นเงินเท่าไหร่ แป๊บหนึ่งค่ะ สิบสองคูณแปดสิบก็เป็นเงินเก้าร้อยหกสิบ มีจดหมายมาเขาเขียนอะไรมาไม่หนอ อ๋อไม่ได้เขียนอะไรเอ๊ะเขียนไหม ไม่เขียนเนาะ เป็นกระดาษ คะแนนอะไรสักอย่างนึง ค่ะไม่มีอะไรเขาซับไม่เฉยค่ะอ่ะถือถือโอกาสเอากระดาษนี้เขียนซะเลย นะคะกระดาษที่เขาเขียนมานี่แหละจดซะเลย แปดสิบคูณสิบสอง เก้าร้อยหกสิบค่ะ อันนี้นะคะเก้าร้อยหกสิบบวกอันนี้อ่าสามร้อย บวกเอ่อ สาม สี่หกค่ะเหรียญห้าบาทสี่หก สามร้อยบาท